No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
อาหารราคาแพงที่คนมีเงินเสาะแสวงหามารับประทาน จริงๆเราก็เคยได้ยินชื่อมันออกจะบ่อย ไม่ใช่เมนูแปลกพิสดารอะไร แต่เอาเข้าจริง เราเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักอาหารเหล่านั้นว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรและมีที่มาจากไหน เอสคาโก้ หอยทากฝรั่งเศส เราต่างก็รู้กันว่ามันเป็นเมนูเลื่องชื่อของคนฝรั่งเศส สมัยก่อนนั้นจะเป็นหอยทากป่าที่จับได้ตามธรรมชาติ แต่เนื่องจากความนิยมบริโภคที่มากมายหลายหมื่นตันต่อปี จึงมีการทำฟาร์มหอยทากขึ้นมากมาย การนำหอยทากมาปรุงอาหารนั้นไม่ใช่ว่าจับมาก็นำมาปรุงอาหารได้เลย แต่ต้องนำมันมาขังไว้ให้อดอาหารประมาณ2สัปดาห์ เพื่อให้มันคายของเสียออกมาให้หมดก่อน ค่อยนำมันไปประกอบอาหาร เอสคาโก้ส่วนมากก็จะถูกนำไปอบเนยให้มีกลิ่นหอมอร่อย และหากคุณมีโอกาสได้ไปทานเอสคาโก้ในภัตตาคารหรู คุณก็ควรรู้วิธีรับประทานมัน ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะปล่อยไก่ให้คนได้ขบขัน วิธีการรับประทานเอสคาโก้นี้ คุณจะมีที่หนีบหอย เมื่อหนีบหอยไว้แล้ว ให้ใช้ส้อมจิ้มเนื้อหอยให้ออกมาและนำเข้าปาก เราเชื่อว่าคนไทยที่คุ้นเคยกับการทานหอยจุ๊บหอยโข่ง เมื่อได้รับประทานเอสคาโก้ก็คงไม่ปล่อยไก่แน่นอน เพราะว่าพวกเรารู้วิธีดึงหอยออกจากเปลือกอยู่แล้ว ตอนนี้นอกจากตัวหอยทากเองแล้ว ยังมีการทาน caviar หอยทากด้วย ซึ่งก็คือไข่ของเจ้าหอยทากนี่เอง หลายคนสงสัยว่าแล้วหอยทากตามบ้านเราล่ะ นำมารับประทานแบบเอสคาโก้ได้ไหม มันมีเยอะเหลือเกิน บางตัวก็ตัวใหญ่และอวบมาก เราขอเตือนว่าไม่ควรนำมารับประทาน เพราะหอยทากพวกนี้มันจะเดินแบบติดพื้นดินตลอด พยาธิทั้งหลายเลยสามารถชอนไชได้ง่ายมาก ถั่งเช่า ถั่งเช่าได้รับการขนานนามว่าเป็นไวอากร้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย ชื่อนี้หากแปลตรงตัวจะหมายถึง ฤดูหนาวเป็นหนอน ฤดูร้อนเป็นหญ้า ชื่อแบบนี้ย่อมมีที่มาแน่นอน ถั่งเช่าหรือที่เรียกกันว่าหญ้าหนอน มันมีส่วนประกอบสองส่วน จริงๆก็คือทั้งหญ้าและหนอนในตัวเดียวกัน มันเกิดจากหนอนผีเสื้อชนิดหนึ่ง ซึ่งหนอนชนิดนี้เมื่อถึงฤดูหนาวก็จะไปฝังตัวจำศีลอยู่ใต้ดิน ที่เป็นภูเขาหิมะปกคลุม มันจะอยู่อย่างนั้นจนเมื่อน้ำแข็งละลาย มันก็ออกจากใต้ดินและกลายเป็นผีเสื้อ แต่หากตอนที่มันจำศีลอยู่ได้ไปกินสปอร์เห็ดเข้า สปอร์นี้จะเข้าไปฝังในร่างกายของมัน โดยมันได้ดูดซึมอาหารกินอวัยวะข้างในตัวหนอน และเติบโตงอกงามขึ้นมา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันก็จะงอกออกจากตัวหนอน และเห็ดเหล่านี้จะพยายามงอกขึ้นสู่พื้นดิน เนื่องจากมันเป็นพืชจึงต้องการแสงอาทิตย์ ตัวหนอนจะค่อยๆตายไป ข้างในจะเป็นเส้นใยของเห็ด แต่ข้างนอกจะเป็นปลอกหุ้ม ก็คือตัวหนอนนั่นเอง ซึ่งหนอนชนิดนี้จะพบได้มากแถบที่ราบสูง ที่สูงจากพื้นดินมากๆ และมีอากาศหนาวเย็น เช่น บนภูเขาประเทศจีน ทิเบต เนปาล ภูฏาน อยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ฟุตจากระดับน้ำทะเล ส่วนราคาก็ต้องขอบอกว่าแพงมาก ราคานั้นสูงถึงกิโลกรัมละ 2-10 ล้านบาทเลยทีเดียว caviar ปลาที่ชื่อว่า caviar นั้นไม่มี ไข่ปลา caviar นั้นมาจากปลาชนิดต่างๆ โดยมากแล้วเป็นไข่ของปลาสเตอร์เจียน ซึ่งปลาสเตอร์เจียนนี้เป็นปลาดึกดำบรรพ์ซึ่งมีถือกำเนิดมาตั้งแต่เริ่มมีสัตว์น้ำเกิดขึ้นบนโลกของเราเลยทีเดียว ปลาสเตอร์เจียนเป็นปลาสองน้ำ เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น เพราะตอนที่มันออกจากไข่ มันจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำ จนประมาณ 3 ปี มันก็จะว่ายออกสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ และเมื่อถึงคราววางไข่ มันก็จะว่ายกลับสู่ถิ่นกำเนิด โดยหาที่สงบในแม่น้ำเพื่อวางไข่ ปลาชนิดนี้พบได้มากแถบซีกโลกเหนือ ในทะเลสาบแคสเปียนรัสเซีย และแถวอิหร่าน แต่ปลาสเตอร์เจียนขาวนั้นเป็นพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด และมีอายุยืน เคยพบที่มันมีอายุยืนมากถึง 200 ปีทีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจว่าจะพบว่ามันตัวใหญ่และหนักได้กว่า 900 กิโลกรัม ซึ่งเป็นปลาที่ให้ไข่อร่อยและแพง โดยพันธุ์นี้พบมากในประเทศรัสเซีย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 25,000 US ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม ถ้าตีเป็นเงินไทยก็หลายแสนจนเกือบล้านบาทต่อกิโลเลยทีเดียว caviar มาจากภาษาเปอร์เซียมีความหมายว่าไข่ปลาที่ปรุงรส หูฉลาม หูฉลามน้ำแดงเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่คนไทยคุ้นเคย และได้ลิ้มลองง่ายที่สุดในจำนวนอาหารหรูในวันนี้ โดยมากจะถูกเสิร์ฟในภัตตาคารงานเลี้ยงแต่งงานหรูๆ โดยเชื่อว่ามันเป็นอาหารบำรุงร่างกายสุดยอด แต่หลายเสียงก็ได้ยืนยันแล้วว่าคุณค่าทางอาหารนั้นเทียบเท่าได้กับไข่ไก่เพียงแค่ฟองเดียว แต่อะไรก็ตามที่ดูแปลกและหายาก มนุษย์ต่างก็คิดว่ามันมีคุณค่าบำรุงร่างกายอย่างเหลือล้น หูฉลามนั้นเป็นเมนูที่เป็นนรกของปลาฉลามเลยทีเดียว โดยมีการจับและบริโภคมากทางฝั่งฮ่องกง และสรุปว่าหูฉลามคือส่วนใดของฉลาม มันคือครีบของฉลามนั่นเอง ซึ่งฉลามต้องใช้ส่วนนี้ในการว่ายน้ำและควบคุมทิศทาง เมื่อชาวประมงจับฉลามได้ และได้ตัดครีบของมันออก พวกเขาจะปล่อยฉลามกลับสู่ทะเล มันยังไม่ตายแต่ก็ไม่สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ มันไม่สามารถว่ายน้ำไปทางไหน ได้แต่จมลงสู่ใต้ท้องทะเล นอนทรมานทั้งเจ็บทั้งหิว รอความตายอยู่หลายวันใต้ท้องทะเลนั่นเอง เมนูนี้มีส่วนทำให้ฉลามเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เพราะฉลามเป็นสัตว์ที่นานๆจะผสมพันธุ์วางไข่สักครั้ง และกว่าที่มันจะโตถึงวัยเจริญพันธุ์ ก็ต้องใช้เวลาถึง 15 ปีเลยทีเดียว เห็ด truffle เห็ด truffle เป็นเห็ดราคาแพงและหาได้ยากมาก ว่ากันว่ากลิ่นของมันนั้นหอมยั่วยวนสุดๆ เห็ดชนิดนี้จะพบมากแถวอิตาลีและโครเอเชีย เรามาดูกันว่าทำไมเห็ดชนิดนี้ถึงมีราคาแพง เห็ด truffle นั้นมีกลิ่นหอมมาก เพราะเห็ดจะปล่อยกลิ่นที่คล้ายกับฟีโรโมนของหมูตัวผู้ เพื่อที่จะเรียกให้หมูตัวเมียมาคุ้ยหาพวกมัน เพื่อช่วยในการแพร่พันธุ์ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ในสมัยก่อน เขาจะใช้หมูในการค้นหาเห็ดชนิดนี้ และการหาเห็ดด้วยตาเปล่าจะยากมาก เนื่องด้วยมันขึ้นอยู่ใต้ดิน เห็ด truffle โดยมากจะขึ้นตามป่ารอบๆต้นโอ๊ก ซึ่งในตอนหลังได้มีการออกกฎหมาย ให้เลิกใช้หมูในการหาเห็ด แต่ให้ใช้สุนัขที่ได้รับการฝึกฝนมาเท่านั้นในการหา เพราะหมูนั้นเมื่อพบเห็ดจะคุ้ยกัดกิน และทำลายหน้าดินให้เสียหายเป็นจำนวนมาก เห็ด truffle สีดำนั้นได้มีการเพาะเลี้ยงบ้างแล้ว แต่เห็ดสีขาวต้องขึ้นในธรรมชาติและหายาก เคยมีการขายเห็ด truffle สีขาวก้อนใหญ่ที่หนักเป็นกิโลในราคา 10 ล้านบาทเลยทีเดียว เห็ด truffle ถูกขนานนามว่าเป็นเพชรในห้องครัว ซึ่งโดยมากก็ใช้โรยเพียงน้อยนิดบนอาหารเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม และนิยมบริโภคในชนชั้นสูงที่มีเงิน เมื่อดูจบใครที่เคยลิ้มลองเมนูไหน ช่วยกันแชร์รสชาติให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home.